ทีมชาติ
ห้าสิบห้าบาทย่าอาจจะใช้ได้สักสามปี
ไม่หรอก
อือหือ เท่าไหร่นะ
อาจจะหลุด เราดูเชือกก่อน
เธอรู้จักฉันน้อยไปเธอดูรองเท้าฉันนี่เนี่ยฉันใช้มากี่ปี
แต่อย่ามันเดินลื่นแถวกูนะโอ๊ยกูจะแกล้งบอกว่าไม่ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
ใส่เดินตลาดไม่ได้แล้วกัน
ดอกยาง
ลื่น
ถ้ามันมีจริงๆอ่ะ
ขายาว
สวยอยู่นะเนี่ย
อันนี้เอาเปลี่ยนเป็นมาสวยกว่า ถูกไปเลย รวมเขาเขียนมิกอะ
น่าจะสงสารเลยอะ
มีชายยัง
ยังยัง
มีชาย ตัวจะหญิง
ยัง
อาจจะยังนะ
แล้วลูกนี้มันกี่ร้อยตัว
นั่นน่ะสิ
มันเป็นใหญ่
มันดูเยอะมาก
อ๋อเขาเขียนว่าร้อยตัว
หรอ
ป้ายเขียนว่าร้อย พี ซี เอส ใช่ไหม
ใหญ่เออ
เออเห็นไหม
เออแต่ทำไมมัน
อาจจะมีผู้ชายอยู่ล่างๆหรือเปล่าอุ๊ย หญิงมีรีเวอร์
มันมาใหม่ทุกคนก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้ว
เราก็ยังไม่เห็น
เราเปิดพร้อมกันอะไร
ไม่ว่าสั่งมาเผื่อว่า ไม่รู้ ไม่ถึงวันนี้เป็นกางเกงยีนที่เหมาะ ข้างบนเป็นแกงยีน ข้างล่างเป็นกางเกงยีนอาจจะเหมาะกับเราก็ได้นะ ในอนาคต
โอ้โหมันร้อยตัวจริงปะเนี่ย สองร้อยหรือเปล่าวะ
เออ
โอ้โห
ต้องยีไลท์นะเนี่ย
ดูนี้ดีไร ฟ้าที่วางของพี่อยู่เนี่ย จริงจริง เรียงเรียงไว้เลย
เรียงเรียงเรียง เจอยังเจอเจอผู้หญิงเจอแต่ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงนะ
ขาสั้นที่พี่ ขาสั้นที่เจ้ซื้อมีของใช่ปะ
เก็บไว้ให้เจ้อยู่จ้า
เจ้เอาวันไหนหนูจะได้ฝากไมค์ไปให้เจ้นะจ๊ะ
หนูเก็บไว้ห้าวันจ้า
หนูซื้อไมค์ใหม่แบบอาทิตย์ละอัน
หนูเก็บไว้อยู่เจ๊ค่ะ
อันนี้ ฮะ
ให้เจ้
กสิกรค่ะ
อืม อืม ใช่ปะผู้ชายดูแล้วเห็นปะ
ใช่เหรอ
เออ ใช่ปะ
เออมันต้องมีผู้ชายนะไม่รู้อ่ะขี้เกียจรวมอ่ะ
ของผู้หญิง
เอช เอ็ม เอช เอ็ม เนี่ยสวย ขอดูสักพักดีกว่าเธอเราจะได้อธิบาย
อืม คันหัวเลยใช่ไหม โอ้แต่ว่าทรงมันสวยนะ นี่ ทรงมันสวยโอ๊ย ฉันเบื่อแกจริงเลยนะ คนดูเยอะพี่อีกนะ ใช่เหรอเจ๊ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะแซ่
ผู้หญิงผู้ชาย เออกูรู้แหละผู้ชาย กี่ตัวสองตัว
โทรศัพท์ใครอ่ะ แล้วเขาจ่ายตังค์ยัง
ไม่เจนยิน
พี่ว่าทักมาในข้อความ อืมแต่เขายังไม่ได้จ่าย อุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะป้ายห้อยอยู่เลยเธอ
ชายผู้ชาย ชาย ผู้ชายยากยาก
มันจะรวมชายหญิงนะทุกคน มากี่ตัวแล้วเนี่ย
มีตัวผู้ชาย
ครบเลยปะ
ใช้ได้เลย
ไม่กล้าพูดว่ารวมผู้ชายเยอะเลยอ่ะ
เออแค่เห็นก็
นี่นี่ฉันเจอผู้ชาย
กี่ตัว
เนี่ยตัวเนี้ยห้าตัว
ทรงอาจจะเป็นแบบที่แม่ชอบไหมที่แม่ใส่ได้ใช่ปะ
ชอบแม่
ที่แม่ชอบก็แสดงว่าอ๋อใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชาย
ชอบแม่ อุ๊ยสวยอ่ะ สวยนะเธอ กางเกงยีนแฟชั่นรวมนะคะรวมชายหญิงแต่หญิงเยอะอย่างนี้ดีกว่า เนาะ ไม่ได้เขียนว่ารวมนะเขาเขียนว่ายีนผู้ใหญ่
อืม
adult ยีน
เออใช่ใส่ได้ รวมอยู่ก็ไม่รู้
งงงงง งงงงง Adult ยีน อ๋อใช้ได้ ได้ ก็ใส่ก็ใส่ ไม่ได้ ก็ต้อง ให้หลับเราโปรให้ลูกค้าไปเลย อุ้ยงานใช้ได้พี่ไปคัดไปแยกที่ใช้ได้เลยอ่ะเนาะ ได้แล้วนะ สีสีขาวสวยจังเลยอ่ะทุกคน ขาวคือขาวแบบ หอมกลิ่นใหม่หอมจังเลยหอมปะได้กลิ่นปะ อืมไม่ได้โชว์นะ เก็บไว้เรียงก่อน พูดอะไรกันเนี่ย
กรุ๊ป
อ่า ไม่ใช่
เออ
X ไป ไปจ้ะ น้องใหม่คุณพี่ขากางเกงยีนนะคะ เป็นป้ายส้มเด็กขนของของเรานั่นเอง ตัวแรกสวยๆเลยจ้ะแม่ จัดไปเลยพี่โปรให้ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะจ๊ะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด เอ นะคะ เป็นงานยีนผู้ใหญ่ยีนรวมเลยเนี่ยพี่สีขาวคือขาวจั๊วะขาวสวย โซจึ้งโซใจ ว้ายหญิงลีจ้ะแม่ แบรนด์เบรนอะไรก็มีให้ได้ลุ้นกันบ้าง พอปากคอนะจ๊ะ งานโดยรวมสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อย พี่ๆเอาไปต่อยอดทำทุนกันนะ อาจจะมีของผู้ชายปนด้วยคุณพี่ เล็กๆน้อยๆ น่ารักมากนี่ แบรนด์อีกแล้วจ้ะคุณพี่ค่ะ ใครที่เจอทรงสวยงานดีผ้าดี พี่ๆคัดแยกเป็นหัวผ้านะ ขายแบบบางคนอ่ะหนึ่งร้อยทั้งร้านอะไรประมาณนี้นะคะ แค่แนะนำนะ คัดหัวผ้าเสร็จเอาไปรีดกันด้วยนะจ๊ะ แบรนด์อีกแล้วค่ะ ถ้าพี่รีดเนี่ย มันจะยิ่งเห็นทรงที่ชัดเจน และจะทำให้พี่ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ไซส์ดีกำลังขายเลย ไซส์เริ่มต้นประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ได้เลยนะคะพี่ๆ เพราะว่ามันมีบางตัวที่เป็นผู้ชายนะ พี่ก็ขายอัพราคาได้เลย ตัวนี้เป็นเอวสูงสวยมากเห็นปะ ในกระสอบเขาจะคละทรงมาเลยนะ แล้วจะเป็นงานรวมยีนนะคะ ยีนสียีนขาดงขาเดฟอะไรมีหมดเลย อันนี้อันนี้โชว์ อ่ะมาดูของผู้ชายกันบ้าง ใครเจอของผู้ชายแล้วบ้าง แบรนด์ อ่ะเดี๋ยวแยกก่อน นี่ของผู้ชายหมดเลยเธอ
อ่ามี เอช เอ็ม
เดี๋ยวแยกก่อน
เนี่ยทรงผู้ชาย
นี่ จ๊อบแจ๊บค่ะ ใครเจอทรงผู้ชายสวยๆนะคะ พี่ๆไปคัดแยกทำกำไรกันได้เลยนะคะ น้องแรงค่ะ ใครเจอก็คัดก็แยกนะทุกคน โอ้ยเห็นไหม แบรนด์อีกแล้ว ใครเจอแบรนด์นะ ก็ได้ราคาได้กำไรขึ้นไปอีกนะจ๊ะ โถนี่
ใครรับเอาเลยพี่
รีวิวได้ทุกตัวนะ ไม่มีค่าส่ง
สองเก้านะ
อืม
ป้ายร้อยตัวนะป้ายเขียนมาหนึ่งร้อยเลย
เดี๋ยวเรานับให้อีกทีนะ
อืมเนี่ย
ประมาณนี้
ขาทรงเลยนะมีขา
เอองานดีไม่เล็กจิ๋วด้วยเนาะ
เออขาหลายขามากเลย
ขาเปี้ยไม่มีแถวนี้
ขากระบอกขาเดฟขาบานขาไปหมดเลย
งานดีอยู่ ดีอยู่พี่เปื้อนเสียก็น้อย
ผ้าใหม่ค่ะผ้าใหม่สะอาด
ตัวนี้สวยมาก
ป้ายห้อยอยู่เลย
อันนี้
เข้มเข้ม
ตัวนี้เป็นทรงเอวสูงค่ะ กระบอกเล็กนะคะ ป้ายห้อโอ้ไม่ใช่
ซี เค
แบรนด์ค่ะ งานขาวล้วน ตัวนี้สวยมาก คือขาวจั๊วขาวผ่องเป็นยองใยนะคะ ดำปื้อปื้อมันเป็นรวมยีนไง
สีสวยนะ
อืม
ป้ายห้อยอืม
ดีเนาะ สองเก้านะพี่ ไม่แพงเลยนะคะ
ไซส์ไม่ได้จิ๋วมากด้วยนะไซส์คะคะอ่ะอืมคะคะรวมรวม
รวมเลยเนาะไซส์ดี ออกไซส์ดีเลยพี่ ตัวนี้เอวสูง เอช เอ็ม ไซส์ประมาณ ยี่สิบหก ได้เลย วัยวัยรุ่น
ไว้ไว้
มีไรเด้อ ป้ายห้อย อุ้ยทรงสวยมากพี่ตัวนี้ทรงสวย โอ้อเมริกัน ตัวนี้ของจริงคือสีแบบ
อืมผ้าดีด้วย
สีเข้มผ้าดีผ้าหนาเลยตัวนี้
เนี่ย
ไซส์เราปะวะ เธอเก้าอี้ตัวนี้เราไปซื้อที่ไหนอะ
อืม
เก้าอี้อะ
สั่งมาใน
ตลาด
แอปหญิงลี เฮ้ยตัวนี้ก็สวยพี่ เฮ้ยจริงๆมันคะทรงมาแบบ เนี่ยทรงสวยนะ
เอองานดีจังเลยอะ
อืม เนี่ยเข้มเข้ม
ดูดิค่ะก็บอกเนาะ
อืม
เอวกลาง เอวต่ำ
เนี่ย
เอวสูงคะเลย
ทรงสวยผ้าดีนะคะ
หญิงลีอีกแล้วเธอ
อืม
หญิงลีอีกแล้ว
ใหม่กริบเลย ใหม่ผ้าแข็งๆเลยตัวนี้เหมือนยังไม่ได้โดนน้ำอ่ะพี่ แบบใหม่ๆอืม
รีด รีดปุ๊บ สวยปรับ
เนี่ยสาบาน เห็นไหมทรงมันจะคะคะรวมๆนะ
สีเข้มเข้มสวยสวย อุ้ยผ้าดี อุ้ยดูดิ พี่ เปื้อนเสียก็น้อยนะ เอวเริ่มยี่สิบหก แต่ว่าพวกยี่สิบหกอะไม่เยอะหรอก มีบ้างแต่ไม่เยอะเนาะ
อืม
สามสี่เออสามสอง
เนี่ยอันนี้ก็ทรงผู้ชายเนี่ย ทรงผู้ชายมันจะกระเป๋าใหญ่
ตัวนี้ ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะเธอ ตัวนี้คือสวยอ่ะ
ๆอืมเนี่ยสีเขียว
พี่ตัวนี้สวยมาก แล้วเขาแบบ มีปักอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เนี่ย
รีดเพชร
เออ รีดเพชร รีดเพชรสีดำ
อันนี้เป็นสีเขียวน่ารักมากเขียวขี้ม้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหสีนี้สวย
พี่เอานะ อรวนเป็น
เฮ้ยตัวนี้สีม่วงน่ารักมากม่วงพาสเทล
ม่วงช่วงซับ
อุ้ยแล้วทรงแบบ ทรงวัยรุ่นอ่ะเออ
กระบอกน่ารักเนาะ ทรงแฟชั่น
ใช่
พี่จ๋าออกทรงแฟชั่นอยู่นะพี่ไปคัดเลยได้กำไรแน่นอน
สีดำ ปลายห้อย
เมื่อกี้ยังแดดจ้าอยู่
อืมเป็นอย่างเงี้ยอุ้ยขาบานขาม้าเห็นไหม เห็นปะทรงแฟชั่นจริง
นี่ ใครรับรีวิวนะคะพี่แจ้งได้เลยเด้อ อืม เอวสูงขาเดฟอย่างเงี้ย ไม่มีปลายทางคุณพี่ ไม่มีปลายทางนะจ๊ะ พี่โอนมาได้ของแน่นอนคือเราไลฟ์สดเรามีโกดังเองนะคะถ้าพวกมิดอ่ะมันจะไม่มีไลฟ์สดมันจะลงรูปเน้นขายถูกๆนะพวกนั้นคือมิดไม่ต้องโอนนะคะแต่ เออเพจอันไหนที่ว่าเขามีไลฟ์สด อะไรอย่างเงี้ยพี่จัดการได้เลย มันเกินหนึ่งร้อยตัวเพราะทำไมมันเยอะจังเลยอะไร
เออ บอกว่ามันไม่น่าใช่หนึ่งร้อยนะ
เออ
ว่ามันดูแบบ ขนาดกระทิงยังได้ตั้งหนึ่งร้อยแล้วเลยพี่
เออลูกเล็กนิดเดียวเองเนาะ ยีไรยัง ฮะฮะ อ๋อโอ้มันจะเกินป่ะวะ ลูกใหญ่ลูกโตโอ้โหพี่ตัวนี้คือดำเข้มดำปิดปีเลยนะ
อืม
ใครรับรีวิวนะสองเก้านะ เอาเลย เกรด เอ ด้วยเปื้อนเสียก็น้อยนะคะ
เนี่ยเออเนาะ
แบรนด์เยอะอยู่นะ
เนาะ อืม
อุ๊ย ยีนลายแม่เสือ โอเอ็มจี
ทรงผู้ชายปะ
เออเนี่ย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆกระเป๋าใหญ่
ไม่รู้ดูยังไง ทรงผู้ชาย เอลสามหกหรือสามสองวะ
อืมเนี่ย เออใช่ทรงผู้ชายเขาจะกระเป๋าใหญ่
อืม
เนี่ยพี่มันจะมีมาบ้างนะคือ
เล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ผู้หญิง
โอ้ ใช่
เนี่ยยีนสีก็น่ารักทุกคนไปคัดแยกอุ้ยตัวนี้น่ารัก
อืม
ตัวนี้เป็นงานปักค่ะ ยีนน้ำตาลใส่แล้วสวยเลิศ เลิศเลิศเลยแม่
มีไม่เยอะนะโอ้มีคาโก้ด้วย
มีสี่ลูกเกรดเอ
ยีนคาโก้ด้วย
อุ้ยมันทรงดีมันติดมันติดทรงแบบกำลังดีเลยเนาะเนี่ยสามสองสามสี่อ่ะ
อืม ใช่ มันหลากหลายอ่ะ เนี่ย
เอวสูงเอวสูงขากระบอกสวยมากตัวเนี้ย
อืมสวยมากเลย อืม บอกใหญ่ก็บอกใหญ่
ทรงไหนสวยๆนะพี่จับราคาเลย
ป้ายห้อยหลายตัวเลย
ตัวไม่สวยขายถูกๆไปยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบก็ว่ากันไป แต่ตัวสวยเยอะ
อืม เนี่ยผ้าแน่นๆเลยนะ
ผ้าค่อนข้างดีเนาะ
อืม สีฟอก
อืมป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ
นี่เอวสูงค่ะ ขาแต่ง
ผู้ใหญ่ได้วัยรุ่นได้นะทุกคน
ใครรับได้ทุกตัวเลยนะพี่จ๋า
อืม ไม่มีค่าส่งด้วยพี่สำหรับรีวิวอ่ะ ซื้อหนูเถอะ
เท่ อืมสีขาวเอวแบบ
เฮ้ยสวยอ่ะพี่เนี่ยสามสองสามสี่เนี่ยได้เลย
อืม
สามสองสาม
โอเค
ใครรับรีวิวพี่เอานะเดี๋ยวใครจะให้แคปนะคะ คนสวย กี่ตัวเลย ใครรับรีวิวได้เลยนะพี่ใครจะเหมาหมดสี่ลูกก็คือทักมานะงานค่อนข้างโอเคเลยอาจจะมีผู้ชายบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสนใจก็แคปหน้าจอนะรีวิวส่งฟรีค่ะ